สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวปุ๊กท่านนะครับ วันที่คุณปล่อยวางจากต้องชนะเดี๋ยวนี้คือจุดตื่นรู้ในฐานะนักเทรดนะฮะ ได้เดียมาจากทวีตคุณยูมินะฮะ จะบอกว่า วันที่คุณนั้นได้ปล่อยวาง จาก ความต้องการชนะเดี๋ยวนี้ คือจุดที่คุณตื่นรู้ฮะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าความต้องการที่จะได้กำไรทันที หรือต้องชนะทันทีนั้น คือศัตรูตัวฉกาจของนักเทรดครับ ทำไมครับเพราะว่าถ้าคุณต้องการกำไรทันทีนะ คุณจะใช้อารมณ์ครับ คุณจะโฟกัสผลลัพธ์ คุณใช้อารมณ์ครับ พอคุณใช้อารมณ์ คุณโฟกัสผลลัพธ์ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้นะเมื่อนั้นออกทะเลแล้วครับ ออกทะเลเลย ทำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องทีครับ ดังนั้น คุณต้องปล่อยวางครับ ปล่อยวางจากความรู้สึกนี้ไปเลยฮะ สลัดทิ้งไปครับ เพราะว่า เมื่อคุณปล่อยวางจากความรู้สึกต้องการกำไรทันที และชนะเดี๋ยวนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของการเติบโต อย่างแท้จริงของ เส้นทางเทรดคุณฮะ ไปถึงนั้นทำยากมากครับ ทำยากมากเพราะว่าธรรมชาติมนุษย์นี่แหละ ธรรมชาติมนุษย์นั้น มักหมกมุ่น กับผลลัพธ์ระยะสั้นครับ เรามาด้วย ทัศนคติ เรามาด้วย mindset เรามาด้วยความมุ่งหวังความคาดหวังแบบนักพนันครับ เชื่อนะครับว่าทุกคนที่เข้ามาในโลกการเทรดโลกเก็งกำไรนะเล่นหุ้น เล่นหุ้น เล่นคริปโต forex นะ ทุกคนน่ะ มี mindset นักพนันมาทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าเป็นนักพนันแบบที่มือสมัครเล่นครับ ใช้ ใช้มุมมอง ใช้ค่านิยมใช้มาตรฐานในแบบที่มนุษย์ทั่วไปเป็น ซึ่ง นั่นแหละ เรียกว่า mass psychology ครับ เป็นจิตวิทยา มวลชนที่ หลอกง่ายมาก ถ้าคุณ มี mindset แบบเดียวกันกับ มวลชนหรือ mass psychology นะ พังครับ คุณคือนักพนันนี่เองครับ คุณคือผีพนันนี่เองครับ ผีพนันมักคิดว่าถ้าวันนี้ไม่ทำอะไรแปลว่าล้มเหลว นี่เป็นแนวคิดที่ผิดพลาดและแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นครับเป็นพื้นฐานที่ผิดพลาด เพราะว่ามันเป็น mindset ของมนุษย์ทั่วไป การเทรดที่ทำเงินนั้น เป็นวิธีคิดที่ตรงข้ามกับธรรมชาติมนุษย์ครับ ย้ำนะครับว่าคุณต้อง คิดให้ตรงข้ามกับธรรมชาติมนุษย์ เพราะว่า เกมการเก็งกำไรหรือเกมการพนันนั้น ออกแบบมาเพื่อกินตัง คนที่คิดแบบมนุษย์ มีเงื่อนไขมีเหตุผลมีการตีความมีค่านิยมแบบมนุษย์ทั่วไปไม่ได้ครับไม่ได้ วิธีคิดของนักเทรดที่เก่งครับคือเขามองเกม แบบความน่าจะเป็นครับ นักเทรดที่ทำเงินนะครับ เขาจะมองว่าการเทรดคือเกมของความน่าจะเป็น ไม่ใช่เกมที่ต้องชนะทุกวันครับ คุณจะมีแพ้แพ้แพ้แล้วค่อยชนะก็ได้ครับ แพ้แพ้แพ้ชนะ แต่การแพ้แต่ละครั้งนั้นเสียน้อยมากสมมติแพ้แล้วเสียหนึ่ง แพ้ห้าครั้งเสียห้าแต่พอชนะครั้งคุณได้สิบ คุณมีกำไรติดมือนะห้า นี่ครับนี่คือความจริงการเทรดครับ นี่เป็นสิ่งที่ นักเทรดมืออาชีพทำนี่เป็นวิถี ของการเทรดมืออาชีพครับที่เขาไม่สามารถชนะทุกครั้งครับ นี่แหละคือเรื่องของกฎความน่าจะเป็นครับ กฎความน่าจะเป็นก็คือว่า สิ่งที่ เราได้เทรดนั้นน่ะผลลัพธ์การเทรดที่เราได้ทำนั้นมัน เป็นเรื่องของการสุ่มครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ย้ำนะครับแม้ว่าคุณจะทำการบ้านมาดีแค่ไหนก็ตามนะครับ แม้ว่าหุ้นตัวนั้นจะทำตัวตรงตามทฤษฎีตำราบอก เป๊ะก็ตามครับ ผลลัพธ์ ที่ เกิดกับหุ้นตัวนั้น มัน อะไรเกิดขึ้นได้ครับ จะตรงตามทฤษฎีก็ได้ครับ จะหักปากกาเซียนก็ได้ครับนี่คือเรื่องจริงนะเนี่ยเกมการเทรดคือความน่าจะเป็นครับ ซึ่ง ถ้าคุณมองครั้งต่อครั้งโอ้โหคุณมีปัญหาแน่นอนครับเพราะว่า คุณจะทำใจรับไม่ได้ กับผลลัพธ์ที่คุณเจอ คุณยังเป็นต้องถอยออกมาครับ ถอนตัวออกมามองเกมยาวครับ มองเกมว่า กฎความน่าจะเป็นจะทำงานก็ต่อเมื่อมีจำนวนการเทรดที่มากพอครับ positive expectancy ครับ เรื่องนี้สำคัญนะครับ ถ้าคุณ มองเกมผ่าน สมการ expectancy นะเมื่อนั้นนะครับจุดเปลี่ยนเลย คุณตื่นรู้นะครับประเด็นเรื่องนี้ผมเขียนไว้ในหนังสือที่ชื่อว่า ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับ อ่านได้นะครับ ดังนั้นนะครับ แนวคิดการชนะตอนนี้ชนะทันที มันก็คือนะครับแนวคิดเดียวกันกับการเล่นหวยนั่นแหละ คนเล่นหวย มาซื้อลอตเตอรี่ มีกี่คนกันที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง มีกี่คนกันที่ ถูกเลขท้าย ว่าน้อยมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่อะไรครับ กินตังคนไง แมสจะเสียเงินเสมอ ดังนั้นแนวคิด ต้องชนะเดี๋ยวนี้มันจึงขัดกับธรรมชาติของการเทรดอย่างแท้จริงไง คุณคุณ get ไหม อย่าเอา mindset ของนักเล่นหวย มาใช้กับการเล่นหุ้นครับ เพราะว่า มันขัดกับธรรมชาติการเทรดที่ทำเงินครับ จงโฟกัส สิ่งที่สำคัญสุดในการเทรดครับ คืออะไรครับ การทำตามกระบวนการที่ได้เปรียบทางสถิติครับ ไม่ใช่กำไรขาดทุนครั้งต่อครั้งไม่ใช่ครับ เห็นได้ครับ เห็นได้รับรู้ได้ แต่อย่ามีอารมณ์กับมันครับ โอเคไหม มันเลี่ยงไม่ได้แค่ต้องเห็นนะ เอ้ย ตัวนี้ขาดทุนว่ะ ตัวนี้กำไรว่ะขาดทุนต่อเนื่องนะเนี่ย เห็น แต่อย่าเอามาเป็นตัวของฉัน แค่รับรู้และยอมรับมันและปล่อยผ่านไป บอกตัวเองเสมอว่า ถ้าฉัน cut loss short โอเค ฉันทำถูกต้องแล้ว ถ้าฉัน position size ให้เหมาะสม เพื่อจะ cut loss short และแค่ผิดเสียน้อย ฉันทำถูกต้องแล้ว ทำแบบนี้ไปเลยครับ อย่าใจร้อนครับ อย่าต้องการผลลัพธ์เร็วๆครับ เพราะว่า ถ้าคุณต้องการผลลัพธ์เร็วเมื่อนั้นนะ คุณ จะมีแต่เสียกับเสียครับ เพราะอะไรครับ เมื่อผลลัพธ์ไม่ได้ดังใจนะ คุณจะโมโหละ หัวฟัดหัวเหวี่ยงละ คุณจะตอบสนองตามอารมณ์ครับ และการเทรดครั้งต่อไปของคุณนั้นจะมีปัญหาครับ หรือเนี่ย การเทรดที่คุณเจอนี่แหละ คุณทำใจยอมรับที่จะ ตัดขาดทุนไม่ได้ครับ นี่คือเรื่องจริงที่ผมเจอหลายคนครับ เป็นไงเลย เช่น เข้าเทรดก่อนเวลาเหมาะสมเพราะว่ากลัวพลาดโอกาส โฟโม Take profit ไวเกินไป เพราะว่ากลัวกำไรกันไปขาดทุน เพิ่มความเสี่ยงโดยไม่จำเป็นครับ เพียงเพราะว่าต้องการที่จะเอาคืนนี่ครับ พวกเนี้ย หรือบางคนเนี่ย ไม่กล้าขายตัดขาดทุนละ ทำใจขายไม่ได้เพราะว่าเสียหายหนัก เช่นกันครับเนี่ยพวกเนี้ยมาจากอะไรครับ คุณอยากได้ผลลัพธ์เร็วๆ คุณโฟกัสที่กำไรขาดทุนระยะสั้นไง ถ้าอยากจะทำเงินจากการเทรดนะ ต้องควบคุมแรงกระตุ้นเหล่านี้ได้ครับ อย่าให้มันกลายเป็นการพนัน อย่าให้เป็นการเล่นหวยครับ แล้วแนวทางล่ะ ที่คุณโยมิบอกว่าถ้าคุณอยากปลดปล่อยตัวเองจาก ความต้องการชนะเดี๋ยวนี้คืออะไรครับ คุณต้องมองเกมการเทรดเป็นเกมระยะยาวครับ มองเป็น สิบปีครับ มองเป็นสิบปีนะ ไม่ใช่ห้าปี ห้าปีก็ได้ห้าปีก็ได้แต่แต่อย่าแค่ปีเดียว อย่าแค่ปีเดียวครับห้าปีขึ้นไปสิบปีได้ยิ่งดีครับ ผมเคยพูดถึงประเด็นของ นักเทรดที่ชื่ออะไรนะที่เป็นเด็กอายุยี่สิบสองครับ เขาเทรด เขาแข่ง ยู เอส Investing Championship แล้วก็ปั้นพอร์ตโตระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าจุดเปลี่ยนเขา จุดเปลี่ยนเขานะจากการที่เขาก่อนหน้านี้เขาเทรดแบบมั่ว เขาเทรดแบบตามอารมณ์ เขาเทรดแก้แค้นและทำให้เขาเป็น boom and bust trader คือว่า พอตลาดดีเนี่ยกำไรงามแต่พอตลาดแย่คืนกำไรไปหมดเลย เขาเปลี่ยน จากความต้องการกำไรทันทีอ่ะ เขาเปลี่ยนจากการโฟกัสที่ผลลัพธ์ ไปเป็นการมองเกมยาวสิบปี ทำไง ฉันจะอยู่รอดเป็นสิบปีได้ ทำยังไง ถ้าหากฉันพอร์ตตัวเนี้ยฉันจะบริหารมันได้อย่างดีแล้วก็เติบโตร่ำรวย พอปรับ mindset ว่ามองเกมยาวสิบปีพวกเนี้ยผลงานเปลี่ยนเลย เขาโฟกัสกระบวนการมากขึ้น ผลลัพธ์ ดีขึ้นครับผลงานดีขึ้นจากที่เคย boom and bust ก็กลับมาได้กำไรเติบโต พอร์ตโตระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอครับนี่ครับ นักเทรดที่เก่งนะครับที่ทำเงินสม่ำเสมอนั้น หรือระดับโลกก็ตามนะฮะ เขาไม่พยายามชนะทุกไม้หรอก ไม่พยายามชนะทุกครั้งครับเพราะว่าเขารู้ว่าเขาคุมผลลัพธ์ไม่ได้ เขาจึงโฟกัสเพียงแค่การทำตามกลยุทธ์อย่างเสมอนะครับ แค่ทำตามกลยุทธ์ครับแล้วก็ โฟกัสที่ ความสม่ำเสมอของกำไรที่สะสม ทบต้นระยะยาวครับ เขาเชื่อว่า กำไรและขาดทุนระยะสั้นนั้นเป็นแค่จุด checkpoint ระหว่างทางครับนี่ครับ นี่คือ mindset นี่ความเชื่อที่คุณต้องสร้างขึ้นมาครับ คุณต้องมองเกมการเทรดเป็นเกมยาวครับห้าปีสิบปีครับ คุณต้องไม่พยายามชนะทุกครั้งครับเพราะว่าคุณควบคุมผลลัพธ์ไม่ได้ สิ่งที่คุณโฟกัสได้อย่างเดียวคือว่าทำตามกระบวนการครับ ทำตามกลยุทธ์สม่ำเสมอครับแล้วก็ เน้นที่จะสะสมกำไรเล็กน้อยให้มันเติบโตได้ยาวครับ กำไรขาดทุนระยะสั้นนั้น เป็นแค่จุด checkpoint ระหว่างทางครับ เมื่อไรก็ตามครับที่คุณปล่อยวางจากความต้องการกำไรทันทีเดี๋ยวนี้นะเมื่อนั้นครับ การเทรดคุณจะเปลี่ยนไปอย่างมหาศาลนะครับ คุณจะตั้ง stop loss ได้อย่าง รัดกุมแล้วก็เชื่อมั่นและทำตามการตัดขาดทุนครับ การขาดทุนนั้นจะไม่ใช่ความเจ็บปวดต่อไปครับแต่ว่า เป็นส่วนหนึ่งของแผนครับ losing streak ครับการขาดทุนติดต่อกันหลายไม้จะไม่ใช่ความล้มเหลวครับแต่มันเป็นหลักฐานว่า กลยุทธ์คุณนั้นกำลังทำงานอย่างถูกต้องครับ นี่ครับนี่คือ จุดเปลี่ยนครับ ที่เริ่มต้นจากการปล่อยวางจากความต้องการกำไรเหล่านี้ฮะ เมื่อคุณปล่อยวางจากความต้องการกำไรเหล่านี้นะ การเทรดคุณจะเปลี่ยนไปมหาศาลเลยครับ การตัดขาดทุนจะไม่ใช่ความเจ็บปวดต่อไป แต่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการเทรดคุณ การขาดทุนจะต่อกันจะไม่ใช่ความล้มเหลวครับ แต่มันคือหลักฐานว่ากลยุทธ์คุณนั้นทำงานอย่างถูกต้องครับ และเมื่อคุณเลิกยึดติดกับผลลัพธ์ กับความต้องการชนะเดี๋ยวนี้ การเทรดคุณจะไร้ความเครียดแล้วครับ มันจะกลายเป็นสิ่งที่มันเป็นอย่างจริงๆครับ ซึ่งมันก็คือเกมของความน่าจะเป็นนั่นเองฮะ นี่ครับ นี่เป็นชุดความคิดดีๆนะครับ ที่อยากจะเอามาแชร์กับนักเทรดรุ่นน้องนะครับ หรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านที่ยังคงมีผลงานการเทรดที่ล้มลุกคลุกคลานนะฮะ ยังจมอยู่ใต้น้ำอยู่ ได้ไอเดียไปปรับปรุง ให้ตัวเองนั้นมีแนวทางปฏิบัติ มีชุดความเชื่อทำให้ผลงานดีขึ้นครับ ผมมั่นใจถ้าคุณ get นะฮะ ไอเดียจากคลิปเนี้ย ถ้าคุณเอาไป work นะ ผลงานคุณดีขึ้นแน่นอนครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ